ทิศทางดวงชะตาของชาวสิงห์นะคะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะมีดาวราหูขยับย้ายนะรวมทั้งเดือนนี้นะคะดาวการเงินยังได้อยู่นะดังนั้นเรื่องเงินเรื่องทองของชาวสิงห์นะคะจะมีทิศทางต่อเนื่องเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายนก็รับฟังได้ถ้าคุณสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์การขยับย้ายของดวงดาวส่งผลกับชีวิตคุณอย่างไรฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะมีการขยับย้ายหลายดวงนะคะรวมทั้งดาวใหญ่ก็คือดาวราหูนะคะ ดาวราหูของชาวสิงห์นะคะจะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะโดยจะอยู่ในภพเรือนนี้ไปเป็นเวลา สิบแปด เดือนนะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวข้องกับปัตตานินะคะปัตตานิก็คือเรื่องของหุ้นส่วนได้นะคะคู่ค้าคู่สัญญานะลูกค้าหรือว่าเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะสำหรับดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงดังนั้นในช่วง สิบแปด เดือนจากนี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆโดยเฉพาะคนที่ทำงานในเชิงของหุ้นส่วนร่วมหุ้นลงทุนนะคะการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการเงินนะเรียกว่าช่องทางหรือผู้อุปถัมภ์เนื่องจากดาวราหูนะคะจะไปอยู่ตรงข้ามกับเรือนการเงินนะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างของชาวสิงห์ก็อาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์รายได้รายรับนะคะ โดยภพเรือนมรณะนะคะก็ส่งผลดีกับเรื่องมรดกนะการเงินที่มาจากเรื่องงานกงสีนะคะหรืออะไรที่สืบทอดจากดั้งเดิมมานะคะ เรื่องของการต่างประเทศการเดินทางไกลนะคะหรือการงานการเงินของชาวสิงห์นะหลังจากราหูย้ายนะคะก็มักจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการเดินทางไปมาเดินทางบ่อยขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะมรณะนะก็เป็นเรื่องของวงการที่เกี่ยวข้องกับความป่วยความเจ็บความตายอยู่ยารักษาโรคสุขภาพเหล่านี้ได้นะคะและอาจเป็นช่วงปีที่ชาวสิงห์ก็มีงานพิเศษงานเสริมงานงอกขึ้นมาด้วยนะเนื่องจากมรณะก็คือลักษณะการงานที่เกิดขึ้นและจบลงในแบบสั้นๆนะคะสิ่งเหล่านี้นะก็เป็นความหมายในเชิงที่ดีที่ส่งเสริมตามลักษณะดวงดาวนะคะอย่างไรก็ดีมรณะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะชาวสิงห์ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพทั้งของตนเองของคู่ครองหรือคนใกล้ชิดนะคะแต่นี้ในแง่ของความสัมพันธ์นะก็ส่งผลด้วยนะเนื่องจากดาวราหูเป็นเจ้าเรือนคู่ครองนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วในเชิงครอบครัวหรือเรื่องของการคบหาความสัมพันธ์ในเชิงแบบพึ่งดูใจก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องประคับประคองนะหรือใช้เรื่องของความอดทนให้มากขึ้นนะเนื่องจากภพมรณะมันเป็นภพที่มักจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงความผันผวนได้ง่ายนะคะในช่วง สิบแปด เดือนก็อาจจะมีการคบหานะสำหรับใครที่เป็นโสดนะคะหรือกำลังมองหาเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ มีแนวโน้มว่าไปคบหาคนต่างวัยได้นะเรื่องของการมีคู่หรือพูดคุยกับชาวต่างชาติอยู่นะเรียกว่าเป็นลักษณะไปไปมาๆหรืออยู่ห่างไกลกันลักษณะนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะคบหากันได้ยืดยาวนะคะสำหรับในช่วงหลัง สิบเจ็ด ตุลาคมไปนะดาวราหูก็ถือว่าจะไปอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเป็นไปในทิศทางใดนะก็ส่งผลเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนที่ดาวราหูไปอาศัยอยู่นะคะ ดาวพฤหัสตอนนี้นะคะอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ แล้วก็เป็นราชาโชคอยู่นะ แต่เนื่องด้วยปัจจุบันก็ยังเดินโคจรถอยองศานะคะ ส่งผลเรื่องความดีงามของดาวพฤหัสที่ส่งเสริมก็ยังไม่ค่อยเต็มที่นะคะ โดยดาวพฤหัสก็จะเริ่มดีขึ้นในช่วงมกราคมนะ ส่งผลชาวสิงห์ก็จะมีเรื่องของ อาการเริ่มใหม่ที่ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะ การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันจะเริ่มคืบหน้านะคะ รวมทั้งอาจมีเรื่องของการจบลงของอะไรบางอย่างก็ได้นะ เรียกว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้หรือว่ามีเหตุให้ต้องหยุดชะงักจบลงมันก็จะมีสิ่งใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ หากยังรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ค่อยชัดเจนเรื่องทิศทางการงานนะ รวมทั้งเรื่องของผู้สนับสนุนนะคะ ก็น่าจะเป็นเหตุเนื่องมาจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความงอกงามมีการเดินถอยหลังอยู่นะคะ ดาวพฤหัสของชาวสิงห์นะคะ จะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการงานนะในช่วงเมษายนปีหกเจ็ดนะคะ ดังนั้นมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงเด่นชัดเรื่องงานนะ ไม่ว่าใครที่อยากจะเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะ ความเด่นชัดในเรื่องของการลงทุนนะ หรือมองเห็นจุดที่สร้างผลกำไรหรืออะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ก็จะมีความคืบหน้านะคะ สำหรับดวงชะตานะคะของชาวสิงห์ในระยะเวลาใกล้นี้ก็คือช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ดาวไปรวมกันอยู่ในภพเรือนสหัชชะหลายดวงนะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เพื่อนฝูงเรื่องมิตรสหายเรื่องแวดวงนะคะ บ่งบอกถึงช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะ มีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะนะคะ การเข้าหมู่เข้าสังคมประชุมนะ หรือว่าเรื่องของการพูดคุยโปรเจกต์ต่างๆอาจจะมีเข้ามานะคะ อาจเป็นช่วงที่ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะ แก้ปัญหาบ้างได้ประโยชน์บ้างนะคะ หรือมีเหตุให้จะต้องไปคลุกคลีเกี่ยวข้องกับเรื่องมิตรสหายหรือพี่น้องนะคะ สำหรับดาวประจำตัวชาวสิงห์นะคะ สิบแปด ตุลาคมไปนะคะ ดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานน้อยนะ คือความเป็นนิจนะคะ นิจก็คือ อ่า มาตรฐานทางดวงดาวนะ ซึ่งหมายถึงเรื่องของความน้อยนะคะ ดาวอาทิตย์ก็ถือว่ามีกำลังต่ำสุดในรอบปีนะ ดังนั้นตัวตนของชาวสิงห์ในช่วงนี้นะคะ เมื่อเข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบนะ จากการเข้าสังคมได้นะ ต้องเข้าไปพบปะพบเจอคนที่ไม่อยากพบเจอนะ หรือว่าช่วงเวลานี้มีอุปสรรคจากเรื่องของคน การเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับสังคมช่วงนี้นะ อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ มีบางอย่างที่รู้สึกอึดอัดขัดข้องใจอยู่บ้างนะคะ อย่างไรก็ดีส่งผลกับเรื่องสุขภาพได้ บางทีก็รู้สึกอาจเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวสบายใจนะคะ อย่างไรก็ดีเรื่องเงินทองยังคงดีอยู่นะ เนื่องจากดาวพุธนะคะ เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะก็คือยังได้เงินจากเรื่องแวดวงสังคมการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะการติดต่อทางการเงินช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างนะที่ต้องเสียเปรียบนะ ถูกหักนู่นนี่นั่นเยอะนะ หรือว่ามีลักษณะของการได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้นะคะ เนื่องจากดาวศุกร์นะช่วงนี้นะคะ ทับลัคนา แต่จะไปเล็งกับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูนะคะ ดังนั้นก็ถือว่า การงานบางอย่างก็ต้องยอมยอมหยวนหยวนนะหรือว่าโอนอ่อนผ่อนตามลูกค้าหรือว่าคนที่เราติดต่อด้วยนะคะมีลักษณะงานที่เป็นงานช่วยบ้างงานเพื่อสังคมงานกำไรน้อยนะงานขายส่งลักษณะนี้ก็อาจจะมีเข้ามาบ่อยในช่วงนี้นะคะอย่างไรก็ดีดาวพระเกตนะยังคงให้โชคลาภกับชาวสิงห์อยู่นะก็มักจะ นำเรื่องเงินแปลกๆมาให้นะมีโชคลาภบางอย่างนะหรือว่า บางอย่างที่ไม่มีเหตุผลก็เกิดขึ้นนะเช่นได้เงินแบบเร็วๆนะคะหรือว่าเงินที่ไม่น่าจะได้ก็ได้มาบางครั้งสิ่งที่ต้องใช้โชคใช้ดวงนะคะก็ถูกผลักดันนะให้เรื่องของโชคลาภเนี่ยเข้ามาแบบไม่ตั้งตัวนะคะรวมทั้งช่วงเวลานี้อาจจะเกิดประสบการณ์ทางจิตแปลกๆนะเช่นฝันเป็นมงคลบ้างหรือว่าก่อเกิดเรื่องของจิตสัมผัสเรื่องของความรู้สึกนึกคิดที่แปลกประหลาดนะคะเวลานี้ชาวสิงห์ที่มีอุปสรรคทางการงานนะหรือว่าคนไม่หวังดีต่างๆที่อยู่รอบตัวหรือรู้สึกไม่สบายใจนะก็หันหน้าไปพึ่งพาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังที่มองไม่เห็นนะเป็นเรื่องขององค์เทพต่างๆที่คุณนับถือก็ได้นะก็อาจจะได้ผลอย่างรวดเร็วนะคะช่วงนี้นะคะมากับดวงนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะอย่างไรก็ดีนะเรื่องของโปรเจกต์โครงการของชาวสิงห์นะก็อาจจะมีคนมาเสนองานต่างๆนะคะเรื่องของการชักชวนไปทำนู่นทำนี่การให้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่เดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะนะก็คือความเจริญก้าวหน้ามีกำลังเป็นประนะคะการพูดคุยใดๆช่วงนี้ก็เหมือนจะเป็นการพูดคุยคร่าวๆนะเป็นการวางแผนหรือว่ายังไม่เป็นรูปธรรมชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับดาวเสาร์ของชาวสิงห์นะคะเดินถอยหลังมาระยะเวลาหนึ่งนะส่งผลศัตรูส่งผลคู่แข่งต่างๆนะคะก็ถอยไปด้วยนะคะและดาวเสาร์นะคะจะเริ่มกลับมาขยับเขยื้อนนะเริ่มเดินหน้าประมาณปลายตุลาคมนะคะดังนั้นคู่กรณีคู่ปัญหาคู่ขัดแย้งนะก็อาจจะเริ่มมีกำลังขึ้นมาก็เริ่มขยับเขยื้อนนะคะมีแนวโน้มว่าการกลับไปแก้ไขปัญหาหุ้นส่วนนะหรือปัญหาที่ทุเลาเบาบางลงไปเนี่ยก็อาจจะถูกขุดคุยหรือฟื้นขึ้นมาเพื่อทำให้จบลงอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวสิงห์นะคะเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับพันธุเป็นประนะถือว่ามีกำลังหรือมีเรื่องให้ต้องจัดแจงเป็นลักษณะทั่วๆไปนะคะเน้นเป็นทางรายจ่ายด้านจุกจิกนะคะรวมทั้งเรื่องของบุตรหลานบริวารยังคงเดินถอยหลังนะคะถือว่าเป็นลักษณะปัญหาเก่าๆเดิมๆนะควบคุมได้ง่ายอยู่นะคะช่วงนี้นะคะอาจมีเรื่องของการไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพี่น้องมากขึ้นนะคะเรื่องของการแก้ปัญหาบ้างทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะบางท่านนะคะมีโชคลาภนะได้ลาภทางการเงินเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพี่น้องคนใกล้ตัวได้นะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะเดือนนี้ดาวไปรวมกันอยู่ในเรื่องการเข้าสังคมนะคะการทำงานเป็นกลุ่มนะหรือเรื่องของการทำงานในเชิง สาธารณประโยชน์การทำเพื่อสังคมก็ได้ช่วงนี้นะคะนี้ดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะมีกำลังน้อยนะระมัดระวังเรื่องถูกเอาเปรียบบ้างนะคะเรื่องของการ เจอคนหวังผลประโยชน์นะหรือเราปฏิบัติต่อเขาอย่างหนึ่งเขากลับตอบแทนเรามาในทางตรงกันข้ามสำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวมีกำลังน้อยนะรวมทั้งดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพละกำลังวังชาต่างๆก็มีกำลังไม่แน่นอนด้วยนะคะถือว่าอาจดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะคะอาจมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ง่ายนะเกี่ยวข้องกับตัวตนนะคะอ่อนล้าอ่อนแรงนะหรือบางช่วงมีความรู้สึกเบื่อท้อเซ็งนะหรือว่าเรื่องความขยันขันแข็งเรี่ยวแรงเนี่ยไม่ค่อยจะเสถียรนะคะก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะเนื่องจากดาวเหล่านี้เป็นดาวที่เดินกันในรายเดือนนะคะเป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวสิงห์นะในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะสำหรับกัลยาณมิตรชาวสิงห์นะคะขอฝากข่าวสารนะในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาการบริจาคนะคะดาวใหญ่ขยับย้ายในรอบนี้นะคะส่งผลกับจุดเปลี่ยนต่างๆในชีวิตนะเนื่องจากเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะเป็นสะพานบุญนะคะให้ชาวสิงห์ได้ทำบุญได้โดยสะดวกนะคะช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นราคาพิเศษมาฝากชาวสิงห์ด้วยนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ